สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เผ่าโลหิตอมตะ ใบหน้าของเผยจี้ปรากฏรอยยิ้มเย็นขึ้นแล้วกล่าวว่าข้าก็อยากจะถามเจ้าว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ กลับสามารถควบคุมมิติได้ และยังใช้บิดเบือนมิติกับแยกมิติได้อีก จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า หากว่าเจ้าสามารถจับข้าได้ข้าก็จะบอกเจ้า เจ้าคิดจริงๆหรือว่า ถึงเจ้าจะสามารถควบคุมมิติได้และข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้ เจ้าอยากรู้ไม่ใช่หรือว่าข้าเป็นใครข้าจะบอกเจ้าให้ เผยจี้แยกขาออกจากกันแล้วโคจรลมปราณ ทันใดนั้น เลือดในเส้นเลือดทั้งล่างก็ไหลเวียนเร็วขึ้นจนเกิดเสียงดัง ไม่นานผิวของเผยจี้ก็กลายเป็นสีแดงเลือดทั้งหมด กระดูกทั้งร่างโปนออกมา เล็บบนนิ้วทั้งสิบกลายเป็นกรงเล็บที่แหลมคมที่ปากก็มีเขี้ยวงอกออกมาสองอัน สุบ ที่หลังของเขามีกระดูกงอกออกมาสองอันและกลายเป็นปีกคู่หนึ่ง จางลั่วเฉินมองไปยังร่างของเผยจี้แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆพลางกล่าวว่า เจ้ากลับเป็นคนของเผ่าโลหิตอมตะเหรอ <laughs> ไม่ผิดเป็นเผ่าโลหิตอมตะ เผยจี้หัวเราะแล้วกล่าวออกมา จางลั่วเฉินกล่าวหากว่าข้าจำไม่ผิดเมื่อแปดร้อยปีก่อนคนของเผ่าโลหิตอมตะล้วนแต่ถูกจักรพรรดิหมิงไล่ไปอยู่ที่เกาะชื่อจี และจักรพรรดิหมิงยังได้ปิดผนึกเกาะเอาไว้ด้วยแล้วทำไมยังมีคนของเผ่าโลหิตอมตะหลงเหลืออยู่ในโลกคุนหลุนนี้ได้กัน คนของเผ่าโลหิตอมตะไม่ใช่คนที่เป็นอมตะจริงๆแต่ว่าพวกเขาสามารถดูดเอาเลือดของคนมาหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ ชีวิตของคนปกติจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี แต่ว่าเผ่าโลหิตอมตะนั้นสามารถดูดเอาเลือดของคนปกติไปได้ต่อให้เป็นแค่คนธรรมดาก็สามารถทำให้มีอายุเพิ่มขึ้นมาได้ถึงสองร้อยปีได้ยินว่าบรรดาผู้ที่แข็งแกร่งของเผ่าโลหิตอมตะหากว่าได้ดูดเอาเลือดของเซียนเข้าไปก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง หนึ่งพัน ปี ตอนนั้น จักรพรรดิหมิงไล่พวกเขาออกไปให้ไกลๆจากโลกคุนหลุนไปยังเกาะชือจีก็เพราะไม่อยากจะเห็นพวกเขาฆ่าคนบริสุทธิ์มากมายดูดเลือดพวกเขาจนเลือดทั้งร่างแห้งจนตาย คิดไม่ถึงเลยว่าผ่านไปแปดร้อยปีคนของเผ่าโลหิตอมตะยังมาปรากฏตัวอีกครั้ง เผยจี้ยิ้มแล้วกล่าวว่า เจ้ากลับรู้เรื่องไม่น้อยเลยบอกเจ้าก็ไม่เป็นไร พวกเราเผ่าโลหิตอมตะได้ทำลายผนึกที่เกาะชือจีเอาไว้ได้แล้ว และอีกไม่นานพวกเราก็จะกลับมายังโลกคุนหลุนอีกครั้งถึงตอนนั้นพวกเราจะไปหาคนของหมิงถังเพื่อไปคิดบัญชีเมื่อแปดร้อยปีก่อน จางลั่วเฉินหึ่มออกมาแล้วกล่าวว่า อาศัยแค่พวกเจ้ายังอยากจะไปจัดการกับหมิงถังไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเอาซะเลย กับอีแค่หมิงถังเจ้าคิดว่ายังเป็นประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงเมื่อตอนนั้นอีกหรือ ต่อให้ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงยังไม่ได้ถูกจักรพรรดิหญิงชื่อเหยาทำลายไปขอแค่ไม่มีจักรพรรดิหมิงเผ่าโลหิตอมตะของพวกเราก็ยังสามารถทำให้พวกมันพินาศไปได้ เผยจี้หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง สวบ พอแปลงร่างเป็นร่างของเผ่าโลหิตอมตะแล้วความเร็วของเผยจี้ก็เร็วขึ้นอีกหลายเท่าแค่พริบตาเดียวเขาก็มาถึงบนหัวของจางลั่วเฉินและฟันกระบี่วาลีมังกรมรกตลงมา ปะทะกระบี่กับเผยจี้แล้วจางลั่วเฉินก็รีบหมุนตัวแล้วหนีไปอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าหนีไม่ได้หรอก เผยจี้ขยับปีกโลหิตคู่นั้นเขาหัวเราะออกมาเสียงดังแล้วไล่ตามจางลั่วเฉินไปอย่างรวดเร็วพลางฟันกระบี่ลงไปอีกครั้งจางลั่วเฉินถูกบีบจนไร้ทางเลือกก็เลยได้แต่ต้องปะทะกับเผยจี้อีกครั้ง เปรี้ยงเปรี้ยง ทั้งสองคนสู้กันด้วยการออกกระบี่อย่างรวดเร็ว ทุกกระบวนท่าที่ออกไปล้วนแต่มีปานกระบี่มากมายแผ่ออกมาบางอันก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าบางอันก็ฟันลงไปที่พื้นดิน ขณะเดียวกันวิชากายของพวกเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด จนกลายเป็นร่างเงากว่าสิบร่าง พอปะทะกันไปยี่สิบสามกระบวนท่าแล้ว จางลั่วเฉินก็ถูกเผยจี้โจมตีโดนเข้าแล้วลอยออกไป หมัดของเผยจี้มีแหวนทองโลหิตใส่อยู่ห้าอัน มันโจมตีไปยังท้องน้อยของจางลั่วเฉินจนทิ้งรอยแผลเอาไว้ห้ารอย เลือดสดๆไหลออกมาจากรอยแผลไม่หยุด แต่ว่าจางลั่วเฉินเองก็มีไข่มุกมังกรคุ้มกายอยู่ ดังนั้นรอยทั้งห้ารอยนั้นจึงไม่ได้ลึกมากและไม่ได้รับบาดเจ็บภายใน ใช้พลังมิติหลบไปได้อีกแล้ว เผยจี้ขึ้นออกมาเสียงเย็น หมัดเมื่อกี้ของเขาเดิมเล็งไปที่หัวใจของจางลั่วเฉินแต่ว่าจางลั่วเฉินกลับหลบไปได้ จึงทำได้เพียงทิ้งรอยแผลไว้ห้ารอยไว้ที่ท้องน้อย อีกครั้ง แววตาของจางลั่วเฉินเข้มขึ้น เขาใช้สำนึกกระบี่ควบคุมกระบี่โบราณเฉินหยวนและควบคุมกระบี่ระยะไกล กระบี่โบราณเฉินหยวนก็กลายเป็นแสงกระบี่สายหนึ่งลอยไปยังเผยจี้ ขณะเดียวกันจางลั่วเฉินก็ยกแขนทั้งสองขึ้นแล้วใช้ฝ่ามือมังกรคชสารออกมา คชสารสถานปัตตภีมังกรเหินนภา มังกรคชสารประสานงาน มังกรเงาคชสาร พลังคชสารเก้าประสาน มหันตภัยเทพมังกร เขาตบฝ่ามือออกมาติดๆกันหกกระบวนท่าจางลั่วเฉินสามารถกระตุ้นพลังของไข่มุกมังกรออกมาได้อีกครั้งจนทำให้ทั้งร่างมีเกล็ดมังกรงอกออกมาหนึ่งชั้นที่หลังของเขามีปีกมังกรงอกขึ้นมาหนึ่งคู่ สุบ ปีกทั้งสองกางออกแล้วจางลั่วเฉินก็บินขึ้นไป จางลั่วเฉินแบ่งใจเป็นสองเขาควบคุมกระบี่โบราณเฉินหยวนให้แสดงพลังกระบี่ดึงเผยจี้เอาไว้ ขณะเดียวกันก็ใช้พลังสมาธิควบคุมสายฟ้าให้โจมตีไปยังเผยจี้ จางลั่วเฉินฝึกฝนขั้นกระบี่ไปถึงขั้นกระบี่ใจรู้กันได้แล้วยังเป็นถึงปรมาจารย์พลังสมาธิอีก หากว่าสู้กับเขาระยะไกลข้าจะเสียเปรียบเขาเกินไปยังไงก็ต้องย่นระยะห่างกับเขาแล้วรีบสู้รีบจบซะ พอคิดได้อย่างนี้แล้วเผยจี้ก็เก็บปีกทั้งสองลงไปแล้วลงมาที่พื้นอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็พุ่งเข้าไปหาจางลั่วเฉินด้วยความเร็วที่เร็วมาก เห็นเผยจี้เข้ามาใกล้จางลั่วเฉินก็ขยับปีกให้บินออกไปไกลๆและไม่ให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ และทั้งสองคนก็ไล่ตามกันไปอย่างนี้ จางลั่วเฉินใช้วิชาควบคุมกระบี่และพลังของสายฟ้าเพื่อดึงเผยจี้เอาไว้ไกลๆไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ได้ ไม่รู้ว่าทั้งสองคนปะทะกันไปนานแค่ไหนพวกเขาทั้งสองคนก็พุ่งเข้าไปในป่าโบราณ ในป่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่สีดำต้นที่เล็กที่สุดลำต้นก็ยังหนาถึงขนาดถังน้ำใบหนึ่งได้ ส่วนต้นที่ใหญ่ที่สุดต้องใช้คนหลายคนถึงจะโอบได้รอบ บนกิ่งไม้มีใบไม้สีเขียวขึ้นหนาแน่นราวกับเป็นใยแมงมุมเชื่อมต่อกัน เพิ่งจะพุ่งเข้าไปในป่าได้จางลั่วเฉินก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติ ตอนที่เขาอยากจะถอยออกไปนั้นเผยจี้ก็ไล่ตามมาทันแล้วดังนั้นเขาจึงได้แต่ต้องฝืนพุ่งเข้าไปด้านหน้า ซุบ เถาวัลย์หนาเส้นหนึ่งลอยขึ้นมาราวกับงูแล้วมารัดขาทั้งสองข้างของจางลั่วเฉินเอาไว้จากนั้นก็ลากไปด้านหน้า คาด กระบี่โบราณเฉินหยวนลอยเข้ามาและฟันลงไปจนทำให้เถาวัลย์นั้นขาดออกแต่ว่าจางลั่วเฉินเพิ่งจะลุกขึ้นมาได้บรรดาเถาวัลย์ในป่าเหล่านั้นต่างก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนเกิดเสียงออกมา แย่แล้วแย่แล้ว สีหน้าของเผยจี้และจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปทันทีพวกเขากลับเข้ามาในที่ที่ไม่ควรเข้ามาซะได้ ทั้งสองคนหยุดปะทะกันแล้วกางปีกออกพุ่งไปบนฟ้า และในตอนนี้เองต้นไม้สีดำขนาดใหญ่ข้างๆที่สูงถึงเจ็ดสิบกว่าจ้างก็ราวกับมีชีวิตขึ้นมาที่กิ่งของมันมีปากขนาดใหญ่เกิดขึ้นและกล่าวออกมาว่า มนุษย์ที่โง่เขลาเข้ามาในเฮยมู่หยวนแล้วยังคิดจะออกไปหรือ กิ่งไม้หนาของต้นไม้สีดำราวกับได้กลายเป็นมือขนาดใหญ่และฟันลงมายังหัวของเผยจี้จนทำให้เขาร่วงลงมาที่พื้นอีกครั้งกิ่งอีกอันก็ฟันไปที่จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินรีบใช้เคลื่อนย้ายมิติออกมาแล้วกระโดดไปด้านหน้าพุ่งผ่านกิ่งไม้ไปแล้วพุ่งไปเหนือฟ้าไม่นานก็พุ่งขึ้นไปบนฟ้าสูงถึงร้อยจ้างหนีออกจากป่าสีดำผืนนั้นได้อย่างหวุดหวิดที่แท้ที่นี่ก็คือเฮยมู่หยวน จางลั่วเฉินเคยเห็นสัญลักษณ์ของเฮยมู่หยวนในแผนที่มาก่อนมันคือหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดของโลกมู่จริงนี้ ในเฮยมู่หยวนจะมีประชากรของโลกอยู่มากมายปีศาจต้นไม้ดำถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์ต้นไม้เฮยมู่ เมื่อกี้ที่จางลั่วเฉินกับเผยจี้ไปเจอเข้าก็คือมนุษย์ต้นไม้เฮยมู่ที่มีอายุกว่าพันปี ความสามารถของมันเทียบได้กับผู้ฝึกฝนขั้นมังกรมัจฉาในเฮยมู่หยวนนั้นมนุษย์ต้นไม้เฮยมู่จะสามารถควบคุมหลิงซี่ธาตุไม้ได้จำนวนมากได้ อานุภาพที่มันแสดงออกมาก็น่ากลัวมาก ต่อให้เป็นผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองของขั้นมังกรมัจฉาเมื่อเจอกับมนุษย์ต้นไม้เฮยมู่พันปีเข้าก็ยังยากที่จะหนีออกมาได้ ตูมทันใดนั้นจางลั่วเฉินก็เห็นว่าด้านล่างมนุษย์ต้นไม้พันปีกลับล้มลง ความสามารถของเผยจี้แข็งแกร่งมากกลับสามารถโค่นมนุษย์ต้นไม้พันปีลงได้ จางลั่วเฉินเองก็ไม่หยุดเท้าลงและรีบบินออกไป ไม่นานเผยจี้ก็พุ่งออกมาจากเฮยมู่หยวนด้วยใบหน้ามอมแมมเขาไม่เห็นจางลั่วเฉินดังนั้นเขาจึงใช้จมูกดม ไม่นานก็หาไอที่ทิ้งไว้บนอากาศเจอจางลั่วเฉินเจ้าหนีไม่พ้นหรอก เผยจี้ไล่ตามไอของจางลั่วเฉินไปเขาขยับปีกโลหิตคู่นั้นแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้า แน่นอนว่าจางลั่วเฉินเองก็รู้ว่าเผยจี้จะต้องไล่ตามมาแน่ดังนั้นพอลอยออกไปหนึ่งพันลี้แล้วเขาก็ลงมาที่พื้นดังตุบแล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำใช้น้ำในแม่น้ำชะล้างกลิ่นไอบนร่าง ลงไปถึงก้นแม่น้ำจางลั่วเฉินก็เข้าไปในมิติของหินผลึกมิติแล้วเอายารักษาการบาดเจ็บออกมากินจากนั้นก็โคจรก้าววิถีจักรพรรดิหมิงอย่างรวดเร็ว ความสามารถของเผยจี้แข็งแกร่งเกินไปแล้วข้ามีแต่ต้องเลื่อนไปขั้นสวรรค์ระดับสูงปลายเท่านั้นถึงจะสามารถเอาชนะเขาได้ จางลั่วเฉินรักษาอาการบาดเจ็บไปก็เลื่อนขั้นไป ฟลุป เผยจี้เก็บปีกเข้ามาแล้วลอยลงมาที่พื้นเขายืนอยู่ริมแม่น้ำและมองไปทางแม่น้ำพลางขมวดคิ้วขึ้น กลับหนีลงน้ำไปอย่างนี้ก็ตามได้ลำบากในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไปจัดการอ่าวซินเยี่ยนก่อนแล้วกัน จางลั่วเฉินช่วยชีวิตนางไว้ถึงสองครั้ง หากว่าข้าจับนางได้จางลั่วเฉินจะต้องยอมปรากฏตัวออกมาแน่ เผยจี้ถอยห่างออกไปจากแม่น้ำกลับไปทางเดิมและไล่ตามเสี่ยวเฮยกับอ่าวซินเยี่ยนไป ตอนนี้เสี่ยวเฮยพาอ่าวซินเยี่ยนหนีมาไกลกว่าพันลี้แล้วมาหยุดพักที่โพรงต้นไม้แห่งหนึ่ง อ่าวซินเยี่ยนค่อยๆได้สติขึ้นมานางขยับแขนข้างหนึ่งทำให้บาดแผลที่ท้องน้อยขยับความเจ็บปวดสายดึงก็ส่งมา ใบหน้าของอ่าวซินเยี่ยนขาวซีดกล้ามเนื้อทั้งล่างหดเกร็งนางรีบโคจรลมปราณรักษาการบาดเจ็บแล้วก็พบว่าชีพจรในร่างของนางถูกตัดขาดไปกว่าครึ่งอยากจะโคจรลมปราณให้ครบรอบยังทำไม่ได้ นางในตอนนี้นับว่าเป็นคนไร้ค่าไปแล้ว ทำไม ถึงได้เป็นอย่างนี้ ในใจของอ่าวซินเยี่ยนรู้สึกหวาดกลัวมากราวกับฟ้าถล่มลงมาตอนนี้นางรู้สึกสิ้นหวังอย่างมาก ดวงตาทั้งสองข้างของนางมีน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ สำหรับจอมยุทธคนหนึ่งแล้วโดยเฉพาะอัจฉริยะพอต้องมากลายเป็นคนไร้ค่าไปอย่างนี้มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการฆ่านางให้ตายไปซะอีก และในตอนนี้เองหูของนางก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น กระดูกหักไปสามท่อนปอดทะลุหัวใจได้รับบาดเจ็บ ชีพจรขาดไปสิบเจ็ดสาย <laughs> ได้รับบาดเจ็บหนักอย่างนี้กลับยังรอดมาได้สมแล้วกับที่เป็นร่างครึ่งมังกร อ่าวซินเยี่ยนพยายามเปิดตาขึ้นตรงหน้านางมีแมวสีดำขนาดใหญ่ตัวหนึ่งอยู่เสื้อผ้าบนร่างของนางถูกแมวอ้วนตัวนั้นใช้กรงเล็บจับจนเปิดออกเสื้อผ้าที่แยกออกนั้นล้วนแต่ชุ่มไปด้วยเลือด เสี่ยวเฮยกำลังใช้ดวงตากลมโตของมันจ้องไปที่แผลบนร่างของนางราวกับกำลังศึกษาอะไรสักอย่าง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ